ครับผมนี่เป็นไงหน้าตาโอ้โห หน้าตา เด็กเสิร์ฟ <laughs> กับหน้าตาข้าวน่ารักมาก นี่น้ำซุป ช้อนนี่เขา ทำมาเป็นแบบนี้สะอาดนะ สะอาด ก็เมนูก็ หลากหลายอยู่นะ ก็ราคาไม่แพงราคาปกติเลย40 50 60ลองมา พิกัดร้าน ก็อยู่ที่ บ้านเก่าซอย5นะ อยู่บ้านเก่าซอย5เลยปั๊มปตท.มาอยู่ซ้ายมือ ตรงปั๊มปตท.อยู่ขวามือนะแต่เลยมาก็จะอยู่ซ้ายมือ ชื่อร้านเขา ชื่อร้านโกก้อง ผมก็จำไม่ได้เพราะว่าเพิ่งเข้ามา วันแรกเขาเพิ่งเปิดใหม่ด้วยแหละมาเรามาแล้วลองชิมกัน น้ำซุป อันนี้น้ำซุป อันนี้น้ำจิ้ม จิ้มก็ให้มาอย่างนี้ ให้มาอย่างนี้ ก็มีสองน้ำจิ้มคือมีน้ำปลา นะมีน้ำปลากับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว สำหรับคนกินโซเดียมสูงนะน้ำปลา แล้วก็มี ซีอิ๊วหวานให้ด้วยแล้วก็เป็น น้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มไก่ทอด ก่อนอื่นข้าวมันไก่ก็ต้องชิมน้ำซุปก่อน เดี๋ยวขออนุญาตลงท้องก่อนแล้วเปิด EP 2 EP 2ต่อเลย อันนี้เมนูผมสั่งมาเป็นน่องตูดพิเศษ ไปชิมน้ำจิ้มกันก่อนชิมน้ำจิ้มก่อนจิ้มกับข้าว ชิมน้ำจิ้มกับข้าวก่อน ข้าวจะออก เหนียวร่วน เหนียวร่วน ไม่แข็ง เหนียวร่วน มีเลือด เลือด ผมตามหามานานแล้วคือร้านข้าวมันไก่ที่ มีเลือดให้ด้วย ตามหา ชอบกินมาก อันนี้เป็นตูดได้ฉ่ำๆเนื้อไก่ได้ฉ่ำๆเลย ต้มฉ่ำมากเลย ไก่ ต้มฉ่ำลองชิมไก่เปล่าๆนะว่ารสชาติ original เป็นไง ผมชอบตรงเลือดนะ ชอบที่สุด น้ำจิ้มเขากลางๆ รสชาติกลางๆ เขามีพริก พริกกับเนี่ย ให้ดู ต้องมีพริกกับ ขิง เพิ่มน้ำจิ้มให้ด้วยนะใครจะใส่ ใครไม่สะใจก็สามารถเพิ่มได้ เพิ่มไป ใส่ใจรายละเอียดดีผมชอบผมเจอร้านข้าวมันไก่ในดวงใจผมแล้ว ในอมตะนะ ก็ฝากมา กินกันฝากมาเยี่ยมชมกันได้ ข้าวมันไก่โกก้องน่าจะเป็นชื่อ เขา น่าจะเป็นชื่อของเจ้าของนะ โกก้องนะ นี่ประวัติเดี๋ยวผมไป หามาให้ นะเดี๋ยวไปต่อ EP 3ก็ร้านเขาจะมีเห็นไหมร้านเขามีพนักงานเยอะนะ เบื้องต้นพนักงานเขาถูกฝึกมาดีนะ มารยาท โอเค มารยาทโอเคเลย ฝากไว้เลยครับร้าน ข้าวมันไก่โกก้อง ก็ อยู่ทาง ก่อนถึงดอนหัวฬ่อก่อนถึงแยกดอนหัวฬ่อ ก่อนถึงตลาดยิ่งรวย ชอบหลายอย่างชอบตรงที่เขามี ขิงข่าให้ อยากจะกินเบิ้ลนะแต่มันเป็นมื้อเช้า ที่ผมจะต้องไปนอนเนาะ ออกกะมากินเยอะไม่ได้เดี๋ยวท้องอืด ก็เดี๋ยวท้ายคลิปคลิปต่อไป EP 4เดี๋ยวผมจะ ทำ ชื่อร้าน บอกชื่อร้านเต็มๆไว้ แล้วก็ เดี๋ยวจะใส่พิกัดไปด้วย เผื่อใครมาไม่ถูกเนาะ นะ คลิปนี้ก็ ยาวแล้วเดี๋ยวก็พักก่อน เดี๋ยวผมขออนุญาตจัดการข้าวมันไก่จานนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะ ร้านเขาสะอาด เท่าไหร่ครับ ร้านเขาสะอาดอยู่นะ ทำดีเลยสะอาด บรรยากาศดีมาก